นะคีย์บอร์ดแบบรุ่นใหม่กดยังไง ถ้าถูกลวน กดข้างล่างนี่กดขึ้นมาเลยข้างบนเดี๋ยวดูตัวพ่อถ้าถูกลวน
อ่า ไหน พ่อไปนะพ่อไป
ถ้าถูกลวน ว้า
เออ
กดข้างล่างนี่กดขึ้นมาเลยข้างบน นะคีย์บอร์ดแบบรุ่นใหม่กดยังไงถ้าถูกอ่ะกดข้างบน ถ้าถูกลวน เออด้านหลังอยู่ไกลอาจจะมองไม่เห็นรบกวนไปกดด้านหน้านิดนึงนะคะ อ่าขยับมาขยับมา คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดรุ่นใหม่กดยังไงฟันว่าละคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวน ลา อ่า skill การกดคีย์บอร์ดไม่ธรรมดาไปรับทิปก่อนค่ะไปก่อนค่ะไปก่อนค่ะ ถ้าถูกลวนลาม
ไอ้บอสมึงจะสนุกอยู่คนเดียวเลยนะมึงอะ
ไม่อันนี้มือคีย์บอร์ดคนใหม่ เสร็จแล้ว
เบาเบา
เร็วมาก น้องแอดลวนลามมากดีกว่านะลูกเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกงานเลย เอาเดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วยถือ
มึงก็ถอดหางออกก่อน
เออ สายอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวพี่ช่วยนะ
อยู่ข้างหลังก็ได้
อ๋อเหรอเหรอ ฟันว่าละคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวน เป็นไงเป็นไงเป็นไงอันนี้ขนาดตัวลูกนะ
อ่า
เดี๋ยวดูตัวพ่อถ้าถูกลวน
ไหน พ่อไปนะพ่อไป ตัวพ่อมาแล้ว เนี่ย เนี่ยแล้วพอไปเล่นตรงนั้นก็ไม่รู้จะเล่นใครแล้ว
คอยมาได้สิบาทไป
หาเฮดเดอร์ ตาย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 กันไปข้างอะ
ดีไหมคะดีไหมดีนะ
แม่แล้วก็เกงขาวซะด้วย